ในทุกๆปี องค์กรของเราจะมีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส เพื่อป้องกันการทุจริตในการดำเนินงาน หรือที่เรียกกันว่า ITA ซึ่งเป็นการประเมินเพื่อสะท้อนมุมมองของผู้ที่เกี่ยวข้องในองค์กรภาครัฐ เพื่อนำมาพัฒนาองค์กรให้มีคุณธรรม ความโปร่งใสมากยิ่งขึ้น โดยบุคลากรที่มีอายุงานไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี รวมถึงผู้มาติดต่อหรือผู้เข้ารับบริการทุกท่าน ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็น เพื่อสะท้อนคุณธรรมและความโปร่งใสขององค์กร และช่วยให้องค์กรมีการพัฒนาที่ดีต่อไป และข้อมูลการประเมินเหล่านี้จะถูกเปิดเผยสู่สาธารณะผ่านเว็บไซต์ขององค์กร ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงการสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงาน และความพยายามขององค์กรในการป้องกันการทุจริตอย่างแท้จริง ITA จะเป็นประโยชน์ต่อ Civil Society ในการร่วมตรวจสอบ เฝ้าระวังการทำงานของภาครัฐ รวมถึงช่วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในการวางแผนปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงาน ป้องกันการทุจริตเพื่อให้ทุกคนเชื่อมั่นในการดำเนินงานที่มุ่งมั่นสร้างความโปร่งใส ตลอดจนการได้รับความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และบริการทางเว็บไซต์ขององค์กรภาครัฐ ทุกคนมีสิทธิแสดงความคิดเห็นได้อย่างเท่าเทียม ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอ็ม ไอ ที แอล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน ITAS โดยการแสดงความคิดเห็นจะไม่ถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ มาร่วมสร้างความโปร่งใส ต่อต้านการทุจริตในระดับชาติ ให้คะแนนของท่านเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพในการดำเนินงานที่ดียิ่งขึ้นไปด้วยกันนะครับ